ที่ประสิทธิ์ศาสตร์วิชาให้นะครับแล้วก็กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ผมก็มาครั้งนี้
หลายครั้งแล้ว
ไม่ไม่แน่ใจว่าครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้ อะไรครับก็ก็ มาเติมความรู้เรื่อยๆมาฝึกปฏิบัตินะครับก็ต้องยอมรับว่า ก่อนมาแล้วก็วันแรกที่มาเนี่ย ด้วยความที่เราทำงานประจำเนาะ วันแรกที่มามารื้อฟื้นใหม่ วันแรกๆตัวเดิมสมพงอยู่ แต่ใจไม่อยู่ที่ทำงานอยู่อยู่ที่บ้านอยู่ที่สวน กว่าจะตั้งหลักได้ที่พักอยู่นะครับ ก็ ดีที่พระอาจารย์ได้เตือนนะครับได้เตือนแล้วก็คอยสั่งสอนเสมอว่า ให้ ทำไปเรื่อยๆโยนิโสเรื่อยๆก็ตั้งหลักตรงนี้ได้ก็กลับมาที่เดิม ครับเรียนความได้ ก็ คุณภาพของที่พี่ความจัดคอร์สทุกครั้ง คุณภาพยังแน่นเหมือนเดิม ครับสถานที่อาหารโดยเฉพาะแม่ครัว ต้องขออนุโมทนาบุญแม่ครัวที่เจ็ดด้วยครับ ก็สุดท้ายก็ฝาก เพื่อนๆผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับ เก็บไปทำต่อนะครับโยนิโสต่อตามที่พระอาจารย์สอนนะครับแล้วก็ปีหน้าหรือครั้งหน้าก็มาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
อนุโมทนา